ของลำไก่ถูกป้องลองไก่ถูกเปลวสาธุเด้อเมื่อ10 นิ้วผู้ขาย่อมือน้อมพระนมก่อนเนื้อเจกขาข้อนบนอบน้อมไตรเงาด้วยสาม ไหวพระพุทธเลิศลำพระธรรมต่อทั้งอสงฆ์คือสามองค์ไตรลักษณ์น้อยสามงามหล่นขอให้มาสู่คำยำลำลิงลำขอให้มาซอยขาเวลาลองโอลำคุณมารดายันเลิศลำคุณพ่อนอน้ำคุณครูบาอาจารย์ให้ซอยสู้ดูคำหนูมาลำวันนี้เสียงดีอย่าตกต่ำคุณนอปองให้ซอยคำนำอยู่ซอยสู้ลำทางใดก็ขอให้แตกอู้แตกอู้อูสมองเลื่อนนาทีไหลลำใสไผ่แม่นเขาถามกายยามีค่าข้างลำไปทางใดนั่นพ่อปานจันเจ้าสว่างไอ้คือทางก่อไว้นี่ไว้กล้าท่าใดโลกกับทำกะให้ได้กล้ากันประชันก่อนแปลบาลีไว้ยากรธรรมะเลื่อนไหลปานน้ำขั้นเขาถามให้แปลได้แนวใดไก่แม่นใสปานแผ่นพระอินทาอยู่ไฟน้ำป่องซอยป่องสาธุเด้อยาเดกองไอ้ใสสมปานดาวพ่อปานแสงสุริยาสว่างแสงใสจายาเดข้าลำฟอนลำฟอนจีริยาเขาถ้าเอาถ้าใดไก่ใดแช่นให้คนหัวให้ซาแตกอูอูในหมู่มาฟังให้คนโหคนแซวซาตึงดังตึงให้ซาไปถึงฟ้า ปัดเป็นลูกหลานหมูเจ้าเอ้ยมาเฝ้ายาหนีสาธุเด้อฉันมาลำมือนี่ยาได้ตำคะแนนเสียงขอให้สูงเพียงตาลาซาไปไกลคุณเอาละนอวันนี้ขอให้ดีดังเด่นดังเด่นขอให้ดังลงฟ้าสิลำฟอนอ่อนแขนอ่อนแขนสิลำฟอนอ่อนแขน เอายกแรกแหกหมานอย่าจะเฝ้าฟ้อนหลายพี่น้อง ก่อนสิฟังลำเพิ่นลำเดินลำเตยเมื่อ10 นิ้วลูกสาวหล่าแจ่มนภาขอกราบนมัสการท่านหลวงปู่กราบนมัสการท่านหลวงพ่อพร้อมด้วยสมณเณรผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ล่องลงมาขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวบ้านเล่ากลางบ้านไกลชิดติดกันสู่ผู้สู่คนกราบไปเบิดละพี่น้องกราบพ่อปู่แม่ย่าแม่ป่าพ่อลุงเพื่อนฝูงอาวอากราบพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยกราบเพื่อหยังกราบเพื่อรอรับเมตตาจิตหวังว่าท่านคงสิให้อภัยหากว่าการล่ำการล่องมื้อนี้ขาดตกบกพร่องประการใด บ่ถืออกถือใจมองใดผิดพลาดมองใดระวังมอเตอร์ไซค์เด้อลูกหลานเฮา มอเตอร์ไซค์ก็จะสแลนไว้เด้อลูกๆมันสิตำเด็กน้อย กราบพ่อปู่แม่ย่าแม่ป้าพ่อลุงเพื่อนฝูงเอาอากราบเพื่อหยังกราบเพื่อรอรับเมตตาจิตหวังว่าท่านคงสิให้อภัยหากว่าการล่ำการล่องมื้อนี้ บ่ถึกอกถึกใจมองใดผิดพลาดประการใดเพิ่นยังว่าสี่เท้าก็ย่อมพลาดนักปราชญ์ก็ย่อมหลง นับประสาอีหยังหมอลำมีปากซอวออยู่บ่ละอายเพื่อเป็นการบ่ประมาทเมื่อ10 นิ้วลูกสาวหล่าแจ่มนภาขอกราบประทานอภัยงามงามลวงหน้าไว้สะก่อนเด้อแม่ยาเด้อ เอาล่ะกราบขอโทษไว้ก่อ น เจ้าภาพศรัทธานี่ละแจ่มนภาดาวรุ่งดวงใหม่ บ่แม่นหมอลำใหญ่นี่หมอสาหมอดังขอฝากฟังความหวังแฟนแฟนทุกทาขอเป็นไทยปูยาสิมีบ่ละคนจอง ขั้นผู้ใดรับรองให้จดหมายทรงฉัดทรงแจ่มนภากาหลงหลักกำเนิดหนองยาง รอพ่อช่อริมทางตำบลหนองมื่นทานในจดหมายส่งผ่านอาสมาตอำเภอจำไว้เด้อเบอร์โทร 0852151696 จำไว้เด้อเบอร์โทรคันพี่น้องจำเบอร์โทรศัพท์บ่ได้สินำไปบ้านอยู่อูนอนบ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านใดเมืองใดฟังแจ่มนภาสิบอกข้าวบ้านกันจักหน่อยล่ะพี่น้อง เอาละขอกราบเรียนอนุป้าแจ่มนภาขอแจ้ง ข่าว ทีมงานสามพลังสาวพวกพี่น้องอย่าพอนะเชิญไปจ้างพวกลูกหลาน พุ่มสถานบอนบ้านจำไว้แน่เด้อเอาอาบ้านน้องยางเด้อศรัทธาให้จื้อจำเอาไว้ทางว่าไกลไหลเส้นติดตำบลหนองมื่นทาน อำเภอขุนของลูกหลานอาจสามารถเด้อพี่น้องจำไว้อย่าสิลืมหนองยางคำเป็นป่าไม้อึม กึ่งบ่ไกลจากถนนรถทางบ่มีโง่คดซื่อตรงไปบ้านพุ่มสถานแถวนั้นมันติดกันกะไสป่า ด้อยความพัฒนา ยังเป็นดงมือกึ่มกึ่มอยู่ริมใจป่าสงวนบ้านหมูฉันมีแต่ไทยล้วนล้วนแขกฝรั่งบ่มีปนมีหมอลำหลายคนที่ซื้อเสียงดังสถานเสียงหวานหวานคนฟังได้เศร้าพิมพ์ใจไม้เลขหนึ่ง แจ่มนภา ฟ้าสะอื่นกะลำห่าวมวนสะอ่อนพวกแฟนฟังอย่าเฝ้าห่อนหาหมองนางฟังสาพ่วงผกาคนที่สามนี่ทางามพ่อปานสร้างแต่ว่าพ่วงผกาคู่แฝดแก่แจ่มนภานั่นเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วเหลือแต่ตะเอื้อยพิมพ์ใจกับแจ่มนภาเหลือเพียงสองตัวนางแม่ใหญ่พันเพิ่นจัดไว้ขอแรงใจจากน้อง พี่ฝากเด้อแฟนเด้อ ฝากเด้อแฟนเด้อ ฝากผลงานมาลำดี ฝากผลงานมาลำดีบนเวทีนักปราชญ์พร้อมล้านขอน้อมมาสการ และแม่นว่าเด้อยายขันพ่อเข้าแล้วเสาเดินเรียบเดินกันเนินสูงตำหนาเนินก้อยตำหลังพ่อเข้าแล้วสิย่อแจนแผ่นเราประกอบสินนอกเต้นอีเป็นบันไม้แฟนเรียบเล่นแฟนริมพวงพามลำแจมหน้าผาลำแฟนถูกใจหรือไม่จำเอาไว้แจมหน้าผาน้องไม่พี่น้องไก่และไก่จำไว้สื่อเสียงการลำเลืองลำหมูลำเพิ่นอีนางเดินหาลำยำยี่หลายบ้านนานมาแล้วเวลามันเป็นเรียนลำก่อนเขาเพิ่มเสริมให้เขียนแข็งตกหน้าแรงผันเปลี่ยนพ่อสอการชะลอเวลาเปลี่ยนไปมันใหญ่ ไกลมาแล้วปีหลังข้างเก่าแจ่มนภามองเสาคือไข่ผมในใจบางนั้นมันหอยอย่างพันจิตจิตนางยังพัวพันห่วงชายตอนนั้นความฝันร้ายกลายไปคือเมฆยามมาลมพัดไม่นี่คือฝ่าพันเดือนเมฆออกแล้วจันกะซองโลกาเมฆออกแล้วจันกะซองโลกาอุปมาคือนางห่วงชายไปบางหัวใจว่างมันเบาบางความเหงาความเหงาไล่ลาถิ่มลืมจอยบ่หวนคิดหวนแมงบ่จากเอวลำก่อนแล้วคู่สอนทางลำกะบ่คือคู่เขาเอาดีได้อาศัยคู่คำเกิงเบิงไผลำอยู่หันบ่ป่านเจ้าพอคู่เพราะเพิ่นหูชีวิตจิตใจมือได้สาวนางเหงาหัวแม่นครูเป็นเพื่อนเตือนใจน้องสาวนางตั้งไม่ตั้งหัวใจให้ชื่นนี่ขึ้นมือเปลี่ยนแปลงสมมาตรแม่งขยันอ่านคำก่อนครูเพิ่นสอนละมาพ่อคอยแขนแอนเต็นเห็นไหมเจ้าลูกศิษย์คู่คำเกิงเห็นไหมเจ้าลูกศิษย์คู่คำเกิงเรียนบ่เหิงดอกเจ้ามันแข็งกล้ากว่าหินจำให้สิ้นนักแอวน้องย่างกำลังในวัยเรียนสื่อเสียงความพุ่งเป็นดาวรุ่งลำก่อนรุ่นใหม่หัวใจยังปอว่างบ่มีสู่คู่สองมีละน้องเขาเรียกซื้อลือซ่าแจ่มนภากาหลงลัดใส่นามสกุลหอมย้อมือน้อมแฟนๆแน่นอ่างฝากความหวังหมู่เจ้าไก่ไก่สอยเคียมือสิบนิ้วให้คือดังบ่ตุมซุ่มจิตใจเทียนทองกองนางขอนอมฟังในออมฉันคุณจงสับกราบขอบคุณพี่น้องเหนือไต่สอยเคียท่านกาได้มีชื่อเสียงดังความหวังของสาวนางผู้เสียงดวงทางนี้หลายปีลำลำดีลำเก่งหลายปีลำลำดีลำเก่งจนคนซาเป่งเป่งดังกองทั่วแดนแสนว่าน้องสิดังโด่งเพียงใดใจบ่เคยจองหองจังเบิงกันละภายไทยใช้ได้จับประสงค์เอาเป็นครูให้หนูลำเก่งแล้วจังเตรียมพร้อมแต่งดวงเดี๋ยวนี้น้องยังหวังอนาคตโอดให้คุณรอนางเท่าห่วงกันละคุณพี่หนีไปหน้าหาเงินมีก่อนหลอนมาบุญขาดได้จะโง่คงใส่กันเดี๋ยวนี้นั่นบ่มีดอกคนรักหัวใจของสาวนางเราสู่ดวงยังวางมีคนจ้างกะลำไปตำศาสตร์วาสนาสำหรับแจ่มนภาผู้น้อยสิลำจ้างเสียงดวงเสียงดวงสิลำจ้างเสียงดวง โอ้หมอแค้นข่อยมาห่าวแต่น้อน้อ
มัน